未婚妻表扬ว่าที่ภรรยาชมเชย 未婚妻表扬ว่าที่ภรรยาชมเชย 姐，昨天我的未婚妻当众表扬了我。เอก เมื่อวานนี้ภรรยาของผมยกย่องผมในที่สาธารณะ 姐，昨天我的未婚妻当众表扬了我。เอก เมื่อวานนี้ภรรยาของผมยกย่องผมในที่สาธารณะ 乙，他表扬你什么？โท เธอชมเชยคุณเรื่องอะไรเหรอ 乙，他表扬你什么？โท เธอชมเชยคุณเรื่องอะไรเหรอ 姐，他说我很会解决问题，袜子脏了不洗，翻过来又穿了一个星期。เอก เธอพูดว่าผมแก้ปัญหาได้ดีมากเลย ถุงเท้าที่ใส่แล้วไม่ต้องเอาไปซัก นำมากลับด้านแล้วใส่ต่อได้อีกหนึ่งอาทิตย์ เจีย 他说我很会解决问题。袜子脏了不洗，翻过来又穿了一个星期。เอก เธอพูดว่าผมแก้ปัญหาได้ดีมากเลย ถุงเท้าที่ใส่แล้วไม่ต้องเอาไปซัก นำมากลับด้าน แล้วใส่ต่อได้อีก1 อาทิตย์ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ